สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนสบายยามแลง วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสอนอีกเช่นเคยเนาะคลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้อง ไปเลาะไปเที่ยวตลาด บ้านใหม่นาสะอาดเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน วันนี้จะไปซอกซื้อของอยู่ของกินเนาะ ไปซื้อซอกไปซอกซื้อของอยู่ของกินเอาเอามาไว้กินอยู่เพื่อน ไปเบิ่งตลาดช่วงโควิดว่าสิมีอย่างแน่เนาะ นี่แม่นเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ ทางขึ้นเวียงจันทน์พอแหละทางลงสวรรค์ปากเซ ยามแลงรถกระลายพี่น้องรถบรรทุก รถน้อยรถใหญ่หลายขนาด ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมง ตะเวนตกดินไปแล้ว ยามหนาวนี่ค่ำไว้ ยามหนาวนี่ค่ำไว้นะพี่น้องเอ้ย พูดเดียวก็ค่ำแล้วเนาะ ปกติ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงย่างเนาะ จึงมืดแต่ว่าห้าโมงปลายหกโมงย่างนี่เริ่มมืดแล้วพี่น้อง นี่วิวบรรยากาศของข้างทางเนาะบ้านไม้นาสะอาดเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน อยู่ซานเมืองท่าแขกห่างจากเทศบาลเมืองท่าแขกประมาณสามกิโลเมตร บางคนก็เอิ้นว่า เอิ้นบริเวณนี่นะเอิ้นว่าลักซาว ว่ามันห่างจากท่าแขกสามกิโลเมตร ซื้อแท้ๆมันบ้านไม้นาสะอาด เป็นเขตซุ่มซนเนาะ มีตลาด มีร้านค้าร้านขายเครื่อง ได้ฮอดแล้วเนาะ มีร้านขายเครื่อง เครื่องใช้เครื่องกิน หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งก่อนว่าจะมีอย่างแน่เนาะ ตลาดช่วงโควิด ในฮอลล์ตลาดเนาะ กล้วย มาเท่าไหร่นี่
สามารถสิบจ้า
สามมัดสิบพันถั่วให้เนาะ เอาวะ
เหี่ยว โอ้ย
เอา ไปซะไปเบิ่งร้านใหม่
เอาเลย ได้ ได้กัน อืมเนาะ
ในตลาดช่วงโควิดเนาะ มีเสือบกัน เว้นระยะห่างเนาะ ป้องกันโควิด มักถั่วให้ มัน กล้วย อ๋อหลายฮะ เฮ้ย มีมดแดงไข่มดแดงเหรอ มีไว้เนาะ เฮ้ยว่าไข่มดแดงบ่ ว่าไข่มดแดงบ่
ค่าห้าพันกีบให้มาแดง
เอาบ่ไข่มดแดงนะ อืมมีไข่มดแดงเลย
อืม
จานห้าพันบ่
นี่แหละ
ยังบ่ทันละแสกเนี่ย เมื่อแล้ว
โอ้หอยจูบนะ
ยังแล้วมื่ออื่นเพนจะได้ค่อยหางมมาค่อยมื้อนี้ได้
หอยจูบมักบวบ
แต่ใบมื้ออื่นจะแก่ก็ได้ เอาบ่
ต้องบวบอ่อน
สี่บ่ได้บ่ โอ้ยบ่ได้ เอากระชื่อน้ำเขา
จานเท่าไหร่ฮะ
โล จานห้าพัน
จานห้าพันกีบ
โอ้ย สองโมงกัน
จักโมงสิ
หกโมงแล้วก็ปิดแล้วนี่นี่ปิดแล้วนี่
นี่แหละในเกี่ยวแล้วนี่
ปิดแล้วนี่
ไม่อย่างอะนะ ที่ค่ะ
เอาจักจานเนี่ยเอาสองจานวะ
สองจาน
ยังบ่เอาเบิดอ่ะ เอาอีกแล้วถ้าบ่พอก็ได้
อ๋อ
เบิ่งดูค่ะ
อ่า
อีกชานละ
เออ
จานห้าพันกีบ
จานห้าพันกีบเลย
หกโมงเพิ่นให้ปิดบ่
เออเดี๋ยวเอาอีก
ยานโควิดเนาะ
อัน
เอาแล้วไม่ตื้มให้นี่เอาอีกนี่
อันนั้นบ่บรุษให้บ่
จะซื้อยาบ่
เอาเบิดนี่ตื้มให้นี่เอา
เอาไปให้อย่างกะเดีย
วันนี้กระเทิน
อืม
เป็นเจ้าพันเลยละหามันกระเทินล่ะ เอาแล้วแม่ซื้อไข่มดแดงก็ได้ห้าพัน
โอ้ต้องมาทั่วให้ ทั่วให้เอาตำแซ่บขนาดนี้
หอย เอา
ทั่วให้หอยหน่อไม้
เออไฟจงวัดพระ
เมาไข่มดแดงบ่
อันนี้มาแข้งมาข้างนี่
มีหน่อไม้ไล่
ว่าใบน้อยบ่มีบ่
คอยน้อยไปต้มบ่
ได้สะกับอันนี้ดิ สามพันหนึ่ง ทั่วสิบเอวแต่เจ้าก็ปั่นจ้า
ว้าวงัวน้อย
สามอันเนาะสิบพัน
เออ
กินงัว
ค่ะ
สี่มา
สี่มัดสิบพันก็ได้นี่เป็นสามพัน
งัวน้อย
บดวะ
เห็ดบด
บุกเลย
เฮ็ดบดบ่
อืม เฮ็ดบด สิบพันบ่มาขอเขา
ทงเท่าไหร่เอื้อย
ห้าพันก็เอาไหม
ทงห้าพัน เฮ็ดบด เอาบ่เฮ็ดบดนะ หมักแตงหมักลิ้นไม้ น้ำยานางหัวเผือก
ก็บ่มีอย่างไรนี่
บรรยากาศตลาดบ้านใหม่นาสะอาดเนาะ เมืองท่าแขกแขวง Khammouane พี่น้องเปลี่ยนตลาดน้อยๆตลาดชุมชนเนาะ มีของอยู่ของกินหลายอยู่พอสมควรมีอาหารธรรมชาติ อาหารทะเลก็มีเนาะ จามเอ็น กินประจำนะ โอ้ยังบุซุกเลย จามตับเนาะ
จ้างกัน
เด้ตัวทุก
เป็นพวกมาที่มา
ไป เท่าไรเจ๊อันนี้ไม้เท่าไหร่
พันกีบพันกีบพันกีบ
ไม้ละพันกีบ หีบขายแล้วเพิ่นสิปิดตลาดแล้วนี่
เออหกโมง
ยัง
สองพัน
ป้าปิ้งหมูก็มี
สอง
ปิ้งน้ำมันดินี่
หมูว่าละคักอะไรนี่นะ
<laughs> ปิ้งหมูเนาะโอ้เป็นตรงมันจะแซ่บเลย
ผู้แนะนำเลย
เอาห้าพันบ่
หูนั่น หูมันนี่นะได้อันนี้
เก้าห้าถึงเก้าพัน เอาเลย
มีลูกชิ้น
อันนี้ผัดได้แต่ห้าไม้หนึ่งเนาะ
สองพันกีบ
โอ้มีหอดทอดปลาทู
แซ่บบ่เจียว
อันนี้ทาแจ่วเลยเด้อ กินไปน้ำทางเลย
อันละสองได้
กินกับญี่ปุ่น
ทอดปลาทูก็มีนะ
บ่เอาตัวอลพันได้ค่ะ
ไว้เออ อันละพันมันบ่ได้
ฮอทดอกได้ค่ะ
ปลาทูตีนตีนไก่
พันดอกละสอง
หาอันนี้คือบ่ซุกกัน
หูหมูนี่โอ้หูหมู
ที่ได้อลพันเลย
พริกเลยแม่บ่เดี๋ยวมันก็สุก
จะแซ่บหูหมูนี่ เดี๋ยวนี้เป็นร้านขายผักนะร้านขายชิ้นหมู ขายปลาดุกปลานิล
เอาไปใส่น้ำมันที่พันแลนเข้าบ้าน
ร้านขายชิ้นหมู เฮ้ยล้อลิ้นล้อลิ้นมื้อนี้ ร้านขายผัก
เออจะจะแลนเข้าบ้านนี่นะใส่น้ำมันที่พันได้หมู
บรรยากาศยามแลงคนก็บ่ค่อยหลาย ยานโควิดเนาะ โควิดหลาย เอาแล้ววะ วันนี้มาเลาะกับน้องสาวเนาะ
ไม่ได้จ้ะ
ไปอย่างนี้ฮะ
ได้หอยกับบักถั่ว
หอยกับมักทั่วเนาะ
แล้วกระจาม
ตามตับ
กินไปน้ำรส
ไปปะ
ไป
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เดี๋ยวก่อนพี่น้อง เวยบะ
มันบ่มีอันของแท้เลยค่อยๆไป
ฝากเรื่องนั้นเลยครับ
ภาคนั้นค่ะ เออได้หลบหลายค่ะ
อ๋อรถหลาย โอ้ยรถหลายขนาดเลย ปลาเบืองนี้ซื้อบ่ ฮะ มันซื้อบ่ มุมเจ้าแล้ว ปลาเบืองนี้ก็ขายมะกล้วยพี่น้องเลย ขายมะกล้วยหน่อไม้ขายเผือกขายมันเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านไม้นาสะอาดชานเมืองท่าแขก พาพี่น้องชมวิวเลยเนี่ย นี่เนาะ เอาควักอย่าง
เอาประเด็นมือมันนั่นแล้วก็เจ้ากูได้ฝึกให้เดียวเนาะ
ออกจากตลาดแล้วพี่น้องบาสอนจะพาพี่น้องไปชมวิวจักหน่อยเนาะ ชมวิวทงนา เส้นทางไปบ้านหนดงใต้ ซอดใส่เมืองหนองบกเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามแลง ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้องเลย ยามนี้ก็เป็นยาม เฮ็ดไร่เฮ็ดนายามเกี่ยวข้าว พาลูกเก็บเกี่ยวข้าวนาปีค่อยเว้าผิด โอเคเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็น คลิปพาพี่น้องเลาะเที่ยวตลาดยามแลงเราพาพี่น้องมาชมวิวจังหน่อย สำหรับคลิปนี้พอนี้บอสอนสิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สบายดี